วากาเมะ EX เริ่มต้นมานะครับ เอ่อ อันนี้ เซราฟี่เหรอ เพิ่ม Attack ทุกคนขั้นที่หนึ่ง ชนไป เอ่อ เพิ่ม defense ให้เซราฟี่ เนื่องจากนางตายง่ายเหลือเกิน เอาละทีนี้ น้ำแข็งใส่ คิเมล่ากับนกบุ้ม โซมาพ่นลมบากีคอสมาเก็บหอย มันจะเดินมา รับการโจมตีของสกายไปจ้ะ อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนกันเลยนะพี่น้อง เดี๋ยวตายครับ ฮีไปก่อน แล้วก็ แล้วก็ เราจะยิงน้ำแข็งทั้งแรดทั้งสกายดากอน แบบแพ็คคู่ได้ ด้วยสูตรนี้ บัม ก็คือโดนหมุนก็ต้องยอมกันหน่อย ก็คือโดนอัด ตอนนี้ก็ต้องถอยมานิดนึง น้องวากาเมะมาแล้ว เอ่อ เชิญหน้ารู้สึกว่าน้อง น้องวากาเมะจะ ทำให้หมุน ถ้าจำไม่ผิด ส่วนอันนี้ กันไป เออ ตอนนี้เหรอ เอา ไอ้ยักษ์ก่อน แล้วก็ โอ้โห พี่ยักษ์ครับ บางทีพี่ก็อึดไป อืม อืม คือถ้าไปข้างหน้าเนี่ย มันจะไม่คุ้มกันนะ ถ้างั้นก็ ลดความเร็วมันก่อน ให้มันช้าๆหน่อย ขอแค่ไม่โดนมึนใช่ ทีนี้ก็ เดี๋ยวนกจะปลิดชีพ นางอ้วนให้ บับทีนี้ก็เป้าหมายสุดท้ายบอสวากาเมะ อืม อืม เทิร์นหน้า คือผมว่าผมเดินแปลกๆ ถ้าเล่นอีกรอบคงจะทำได้ดีกว่านี้ อืม แต่จบแน่นอนเทิร์นนี้ ดูแล้ว อ๋อ Mission complete ถ้าเรียงการเดินใหม่ น่าจะลดไปได้หนึ่ง turn แต่ว่าจริงขอให้จบภายในแปด turn ก็โอเคละ ไอ้น้ำหนักร้อยเก้าสิบเนี่ย ว่าผมยอมเนี่ย ลำบากไปเอาสองหัวข้อพอ สำหรับ วากาเมะ EX สรุปคือเน้นน้ำแข็งสองตัวแล้วก็หา damage เพิ่มอีกสองตัวแล้วก็เซราฟี่ไปเสริม ส่วนเรื่องความเร็วติดอาวุธอะไรเนี่ย ก็เซราฟี่ ก็เน้น เอ็ม พี มันไม่หมดอยู่แล้วถ้าคุณทำบวกหนึ่งมันจะมีเด้ง เอ็ม พี ในบาง turn อยู่แล้ว มาเน้นเพิ่ม เอ็ม พี อ่ะตัว damage สองตัวอย่างผมใช้เวล่ากับเมตัน คุณก็หา damage อื่นแต่หลักๆอ่ะสองตัวแรกน้ำแข็งกับไอ้นกเนี่ยอันนี้สำคัญจริงๆครับ อืม ยังไงก็ขอทุกคนโชคดีในการสู้กับวากาเมะ EX อย่าไปซีเรียสเรื่องน้ำหนักหนึ่งร้อยเก้าสิบเลยจะบอกว่าถ้าเราไปซีเรียสไอ้น้ำหนักหนึ่งร้อยเก้าสิบอะแล้ว เราต้องมานั่งจัดทีมหนึ่งร้อยเก้าสิบแล้วต้องมานั่ง up skill พวกตัวระดับ อ่า A B C อย่างเงี้ยแล้วแบบเพื่อชนะด่าน มันก็ต้องเปลืองวัตถุดิบค่อนข้างเยอะเลยล่ะ ถ้าเกิดคุณไม่ซีเรียสกดคนสุดท้ายเพชรไปเพชรสี่ยอมยอมเพชรสิบอะ เงื่อนไขคนสุดท้ายก็คุณก็ไม่ต้องเสียค่าอัพตัวอื่นใช้ตัว damage ลุยเอา ถ้าเกิด คลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณยังไงเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปโดยการ กด ถูกใจติดตามแล้วกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดชมคลิปการผ่านใหม่ๆของทางช่องขอบคุณครับ